ฮัลโหล สวัสดีครับนะครับ ใครที่ติดตามอยู่รู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจนะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศนะฮะอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อันนี้เราอยู่ในบรรยากาศนะฮะ เทรนนิ่งของแบรนด์ ดรอปริช นะครับ แบรนด์ ดรอปริช นะครับนะ อ่าใครที่เข้ามาดูแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับ พวกเราที่ช่วยกันแชร์ด้วยนะนะครับ อ๋อลืมถามนะฮะถามพวกเราก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดคุณอยากประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์คุณต้องมีความ ความ อ่านะครับเราก็มีความสุขนะครับอ่าถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ โค้ชคนไหนหล่อที่สุดในประเทศไทยครับ <laughs> โค้ชคนไหนสอนดีที่สุดในประเทศไทยครับ อ่า นะครับนะอันนี้พามาดูนะพวกเราพามาดูบรรยากาศนะครับพามาดูบรรยากาศการเทรนนิ่งนะพามาดูบรรยากาศการเทรนนิ่งของโค้ชที่ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศนี้นะฮะ ค่าตัวแพงสุดแล้วในประเทศนี้นะครับนะอันนี้พามาดูบรรยากาศเห็นไหมพวกเราอ้าวกรี๊ดหน่อยครับ กรี๊ดหน่อย <laughs> ทำออนไลน์นะครับจำเป็นที่จะต้องมีความสุขนะครับจำไว้นะถ้าไม่มีความสุขในผลงานที่คุณทำออกมามันจะไม่ work มันจะไม่ดีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขนะหน้าคุณยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับสิ่งที่คุณทำออกมามันจะ work คนเข้ามาในออนไลน์เนี่ยเขาไม่อยากดูเรื่องทุกข์ๆหรอกครับดูแล้วเครียดผมจะบอกให้ผมดูยังเครียดเลยฮะคนอยากดูความสุขอะไรก็ตามที่มีความสุขนะฮะจำไว้นะครับทำออนไลน์ต้องมีความ มีความสุขครับพวกเราแบรนด์อะไรครับ เย้ โอเคเราพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ